ดีค่ะ ก็มาพบกับแอด ปู่ย่า97มารวย วันนี้เป็นวันที่ 16 เมษายน 64 นะคะ เมื่อคืนฝันเห็นพญานาคขึ้นรถคันนี้นะคะ ขึ้นรถคันนี้นะคะ 794 บ้านเลขที่ 975 นะคะ บ้านเลขที่ 97/5 หมู่ 4 นะคะ เลขรถ 794 เลขรถเลข 319 นะคะ 1319 นะคะ และก็มี 50 ด้วยนะคะ เราจะมาดูกันที่ เลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้าน 97/5 หมู่ 4 นะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน ฝากช่องแอดปู่ย่า 97 มารวยด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันนะคะ วันนี้นะคะ และก็จะพามาดู ไม่รู้ว่ารอยอะไรเนาะที่เกิดขึ้นอยู่ที่รถคันนี้ พาหนะคันนี้นะคะ อาจจะเป็นปู่ย่ามาให้โชคลาภก็ได้เนาะ อาจจะเป็นปู่ย่ามาให้โชคลาภก็ได้นะคะ จอดไว้มีฝุ่นขึ้นนะคะ ไม่ค่อยได้ขับนะคะ เพราะว่าสามีไปทำงานนะคะ แอดก็ให้ทุกคนมาดูกันเอานะคะ ว่าพิจารณายังไงนะคะ อันนี้นะคะ พิจารณาเอาว่าเป็นรอยอะไรนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ บ้านเลขที่ 97/5 หมู่ 4 เลขรถ 794 นะคะ แล้วก็มี 50 นะคะ ดูคลิปให้จบฝากช่องแอดปู่ย่า 97 มารวยด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้นะคะ ท่านผู้ชม ฝากกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะมาเล่นเป็นที่ เอาที่ 9779 6776 6446 และก็ 9449 ก็ได้ หรือจะเป็น 6776 9776 หรือ 5115 7557 5005 ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ 50 นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ ทุกคน แล้วก็มี 50 ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ รอยที่ขึ้นอยู่ที่รถคันนี้เนาะ พิจารณาเองนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แอดไม่ได้ให้งมงาย เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านของแอดเองนะคะ ปู่ย่า 97 มารวยนะคะ ปู่ย่า 97 มารวยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ ทุกคน นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็นี่ด้วยนะคะ ชอบตัวไหนก็ตัดเล่นตัดสลับเอาได้ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ อย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกันตัดสลับเล่นไปมาแล้วก็เลขรถเล็ก319นะคะ เลขรถเล็ก319นะคะ1319นะคะ เลขรถเล็ก1319นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ รวยๆปังๆกันนะคะ ชอบตัวไหนก็เล่นเอาได้ขอฝากช่องแอด ปู่ย่า97มารวยด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ